ก่านะครับ วันนี้ CEO Band ก็นำเสนอที่ วัดหลวงพ่อโตบางพลีนะครับ มอนิเตอร์หน้าเวทีก็มี4ใบนะครับ ก็เป็น สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่อง PJ PRO AUDIO นะครับ วันนี้กับผมพัดก็ มานำเสนอระบบแสงสีเสียงที่วัดหลวงพ่อโตนะครับ เป็นงาน พระราชพิธี ของพระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 นะครับ ซึ่งร่วมฉลอง วันพ่อแห่งชาตินะครับ ที่วัดหลวงพ่อโตนะครับ ก็วันนี้ก็พบกับ ระบบเสียงเวทีขนาด 24 เมตรนะครับ ของทีมงานคาวบอยแลนด์ซาวนะครับ ซึ่งตู้ลำโพงที่ใช้ก็เป็นของอเมเจอร์นะครับ ดอกก็เป็นของ Challenger 650 ตัวเก่านะครับ ซึ่งให้เสียงที่ดีมากนะครับรองรับกำลังขับที่ ก็ประมาณ 2,400 วัตต์นะครับ แล้วก็กลางแหลมก็เป็นดอกอเมเจอร์นะครับ เสียงแหลมก็เป็นของ P Audio 750 นะครับ ส่วนเสียงกลางก็เป็น Amateur นะครับ ซึ่งเป็นตู้ของ Amateur นะครับอำเภอประทายนะครับ แต่เลือกใช้ดอก เสียงแหลมตัว 750 นะครับ ข้างละ 8 ใบนะครับ กลางแหลมนะครับ ส่วนซับก็เป็น 1 2 3 4 5 6 6 3 18 18 ใบนะครับ เป็นของทีมงานคาวบอยและอันซาวกิ่งแก้ว ราชาเทวะนะครับ พร้อมไฟเวทีแสงสีเสียง ซึ่งปีนี้ก็ ใช้จอด้วยนะครับ เป็นจอ LED
ทดสอบเช็คเช็คเช็ค ชิคชิค
ต้องขออภัยนะครับ ตอนนี้ก็พอดีก็กำลัง test พอดีนะครับ เราก็จะมาดู ขุมพลังกันนะครับ power กันนะครับ ซึ่งวันนี้ก็รู้สึกฉุกละหุกนิดหนึ่งนะครับวันนี้นะครับ ก็มาดู power ฝั่ง ทางด้านซ้ายของเวทีนะครับ เป็น power ของซิกิว่านะครับ เป็นกลางแหลมนะครับข้างละ4แท่นนะครับ ตัวนี้สำรองนะครับ ซับวูเฟอร์ก็เป็นของเมกา 9200 รุ่นแรกๆของทามนะครับ
ความเป็นเนี่ยก็ต้อง
อันนี้ก็เป็นตู้ side fill
ก็จะมีโดยย่อและโดย
ฝั่งซ้ายนะครับ กลางแหลมก็เป็น
เต็ม
CS Audio นะครับแล้วก็ Markwell
เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่
Sub นะครับ 2ดอกนะครับ
พระราชวังเนี่ยต้องท่องให้ขึ้นใจ
2 ใบนะครับ อันนี้เป็นตู้ กลางแหลม15 นิ้วนะครับ
เจ้าหน้าที่พระราชวังนี้ต้องท่องให้ขึ้นใจ
ของ P Audio แล้วก็ 750นะครับ
พระปรมาภิไธยของใน
เป็น CS Audio นะครับ
รัชกาล
ก็มาดูบนเวทีนะครับ
เพราะฉะนั้นเอามาจากไหนรัชกาลปัจจุบัน
อันนี้ก็ จะเริ่มเงียบนะครับก็ถ่ายทำได้นะครับ ก็มาดู side fill นะครับ
ก็ ทรงระบุมาชัดเจน
side fill
ทรงระบุมาเลยว่า
กีตาร์นะครับ
เป็นปีที่9ในรัชกาลปัจจุบัน
ของลานี่นะครับ
ไม่ได้บอกในรัชกาลที่ 10คำว่าปัจจุบัน
แล้วก็เบส ลานี่นะครับ
ที่เราบอกรัชกาล
ก็มี side fill
ที่ 10กรณีจะระบุถึงรัชกาลที่1
ให้นะครับ
2 3 4 5นั้นถือว่าผ่านมา
ก็จะมีระบบไฟ
แต่นั้นพระปัจจุบันก็คือองค์ปัจจุบัน
LED ส่อง โน้ตด้วยนะครับ
มีพระประมาภิไธยของพระองค์ท่านนี้
ตู้ sub
ที่บริบูรณ์หรือที่โปรดให้สถาปนาจารึกในพระสุพรรณก
ที่ใช้กับกระเดื่องนะครับ ชุดหนึ่งนะครับมีกลางแหลมแล้วก็ตู้ sub
ก็คือพระบาทสมเด็จพระปร
แล้วก็มีกลองนะครับ
รามา
เป็นไมค์ของ เบต้า
ธิบดี ศรีสินทรมหา
91 นะครับ
วชิราลงกรณมหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช
แล้วก็ชุดไมค์ก็เป็นของชัวนะครับ
สยามเยนทราธิเบศราชวโรดม
PG81 เป็น PG81 นะครับรุ่น PG นะครับ
บรมนาถบพิตรพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่
อันนี้เป็น
นี้คือพระประมาภิไธย
PG56 นะครับ
แต่ในส่วนที่ทรงลงพระมาภิไธยพระองค์
แล้วก็วันนี้ก็พบกับซีโอแบนนะครับ
ก็จะ
ซีโอแบนที่วัดหลวงพ่อโตบางพลีนะครับ
ถือว่าโดยย่อว่าพระบาทสมเด็จพระปร
อันนี้ก็จะเป็น rhythm นะครับ ก็มี
เป็นกษัตริย์ที่
side fill มาให้นะครับ
กษัตริย์ผู้เป็นปรมา ปัจจุบันนี้รัชกาลที่10ก็คือ
เป็นงานพระราชพิธีนะครับ
พระบาทสมเด็จพระปร
ถวายพระพรชัยนะครับของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นะครับ
ศรีสินธ
กับทีมงานคาวบอยและอันซาวที่วัดหลวงพ่อโตบางพลีนะครับ อันนี้ก็เป็น side fill สำหรับคีย์บอร์ดนะครับ ก็มีชุดคีย์บอร์ดก็มีด้านหลัง
โดย
ให้ด้วยนะครับ
ที่สมบูรณ์ที่สุด
คู่หนึ่งนะครับแล้วก็ใช้
หรือถ้าเรา
mix ยามาฮ่านะครับ
เอาละเราไม่ท่อง จะเอ่ยถึงพระองค์เอาเฉพาะที่ตั้งที่สุดว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นี้เป็นธรรมที่ปลอดภัยที่สุด
มิกยามาฮ่านะครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แล้วก็ power ซินกิว่า
มีพระองค์เดียว
power ซินกิว่าตัวหนึ่งนะครับ
ที่อยู่หัวเรา
แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นเครื่องเป่านะครับ ก็มีมอนิเตอร์ให้ หนึ่งตัวนะครับ
เราทุกคนทั่วไป
ไมค์ก็เป็น SM58 นะครับ
เรียนอะไรก็ ขอให้ นี้ก็
SM58 ทั้ง 3 ตัวนะครับ ตัวหนึ่งก็ใช้เป็นไมค์ลอยนะครับ
มีผู้ติดตาม พระท่องเที่ยวในประเทศนี้ก็
เป็นเครื่องเป่านะครับ
สามเดือนทุกโอกาสในพระที่เป็นข้าราชการ
วันนี้ CEO Band ก็นำเสนอที่
พระบาทสมเด็จ
วัดหลวงพ่อโตบางพลีนะครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีตั้งที่สุดมาก หรือพระทำไมต้องทรง
มอนิเตอร์หน้าเวทีก็มี4ใบนะครับ
โปรดให้มี คำว่าพระเสือ
ก็เป็น ดอกของ P Audio นะครับ เป็น 2PS นะครับ 2PS ดอก 15 นิ้วนะครับ
ประทับใจ มหาวชิราลงกรณ์ หรือพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่
ได้ถ่ายตอนค่ำนะครับ เนื่องจากตอนกลางวันเสียงรถแห่เสียงต่างๆดังมากนะครับ แล้วก็จะมา ดูฝั่งนี้แล้วก็จะดูขุมพลัง
ไม่
ที่ใช้ในวันนี้นะครับ
ไม่ต้อง
โอ้วันนี้ทั้งต่อโลทั้งต่อ
อันนี้ใช้ฟิวฝั่งนี้นะครับ ก็เป็น Markwell นะครับ
ต่อ
เป็น
เฮ้ยรถเที่ยวท้ายออกตอนไหนไอ้หนุ่ยถามไอ้ลงตอบไปที่บอกออกหมดแล้ว
จะทรง
มีรถแล้ว
ก็มันบอกมามอไซค์
บอกไม่มีรถแล้ว แล้วพี่โน้ตกูจะมาไงอ่ะรถก็ไม่มี
โรงเรียนวัชราภรณ์
รถเขาก็มาเอง
อันนี้เป็นจอ LED ของ
เมียเขามาส่งไง
ทางทีมงาน
เขามีรถมูลนิธิด้วยนะ โอ้ย
ตะไลนะครับ
ไปแวะปั๊มแล้วก็
ก็เอา
นี่เลย
เราจะมาดูขุมพลังกันนะครับ
เราไป
เครื่องปั่นก็เป็นของคาวบอยไลท์ซาวเองนะครับ รถสีเหลืองนะครับ มาดูขุมพลังและก็ side fill นะครับที่ใช้ร่วมกันกับฝั่งนี้นะครับ power sub ก็เป็นของทาร์ปนะครับ กลางแหลมก็เป็นซินกิว่านะครับ
มันเป็นหมาพันธุ์ใหญ่ มันจะทำได้ต่อเมื่อ8-9 เดือนขึ้นไป ถ้าพันธุ์เล็กก็จะได้8
mix ที่ใช้ก็วันนี้ก็ใช้ไมดาร์นะครับ แล้วก็จะมาดูตู้ลำโพงด้านหลัง ฝั่งนี้นะครับ วันนี้ใช้บริการของเมเจอร์นะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ ด้านหน้าตอนนี้ยังเดินออกไม่ได้นะครับ เราจะดูหน้าเวทีกันนะครับ
ที่คุณจะยกเข้าไปในห้องในอะนะ
นี่ที่ใช้ก็เป็นไมดัส M32 นะครับ ก็มาถ่ายตอนค่ำแล้วนะครับ ก็ เสียงก็เพิ่งเงียบไปนะครับ มีการ รถแห่นะครับ ก็เป็นด้านหน้าเวทีนะครับ ตู้ PA ทั้งหมดนะครับ เป็นซับของอเมเจอร์นะครับ กลางแหลมอเมเจอร์นะครับ รุ่นหน้าผ้ารุ่นแรกของอเมเจอร์เลยก็ว่าได้นะครับ ใช้ทัวร์คอนเสิร์ตมายาวนานนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็น 10 ปีเลยนะครับ ก็เปลี่ยนดอกกลางแหลมเป็นรุ่น Neo แล้วนะครับ ส่วนกลางนี่ใช้ดอกเดิมนะครับ เป็น Challenger นะครับ 650 นะครับ เวทีก็ขนาด 24 เมตรนะครับ ของ Cowboy Light and Sound นะ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง PJ Pro Audio ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ มีสิ่งดีๆทางระบบเสียงแล้วก็จะมานำเสนอทางช่อง PJ Pro Audio นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามาติดตามกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ